ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ แตงร้านมะเขือเปราะกะหล่ำปลี เปราะมะเขือยาว ถุงละสิบบาทสิบบาทนะคะ หอมแดงกระเทียม หอมใหญ่ เขือเปราะไปสุบเด้อพี่น้องเอ้ยไปแกงก็ได้ สวยๆนี่ ใครอยากเนี่ย ผลไม้ผักสดรสพุ่มพวงนะคะ พรุ่งนี้ไปตลาดนะ อะไร กินไม่ได้ ยายจะไปหาหมอ
ยาวเปิดบ้าน
ผลไม้ผักสดรสพุ่มพวงนะคะ คนไทยทงไห้ทงหน้าเพิ่นก็ได้แสนวิวล้านวิวยายจ่ำลองไทยน้ำรถก็สิบ่ได้บ่พี่น้อง เออ มากดไลค์กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อผู้ใดเห็นก็ได้ งับประตูด้วย ผลไม้ผักสดรสพุ่มพวงนะคะ เปิ้ลฟูจิหวานกรอบ ส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ ส่งน้ำตาลหวานๆนะคะพริกหยวกพริกยำก็ถุงละสิบบาทสิบบาท มะเขือพวง อยู่ข้างในเป็น เป็นแตงโมนะคะ แตงโม ยังไม่ทันได้โยนขึ้นรถอีก ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ พรุ่งนี้เช้าออกขายแล้วจ้า ออกสายหน่อยพรุ่งนี้สองโมงเช้า แก้วมังกรก็หวานหวาน ก็เป็นมะพร้าวเผา เป็นมะพร้าวทึนทึกแล้วนะคะ มะพร้าวทึนทึกมันกะลาดำ เนื้อมันจะหนา ถ่ายคอนเทนต์กลางคืนจ้ะ นุ่งก็หลายหลายได้พี่น้อง ถ่ายคอนเทนต์ก็ได้ จะถ่ายตอนเช้าก็ถ่ายบ่ทันลูกออกไปก่อน ตื่นมาพร้อมกันเขาก็ฟ้าวออกรถ ใครชอบกินผลไม้ผักสดมาบ้านยายจำลองนะคะ นี่ก็มะนาว คะน้าก็สวยสวย ดูน้ำเต้าสิคะ แกงปลา อร่อยอร่อย อ่อนๆค่ะ ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ ผู้ใดก็เห็นยกมือแผ่แว่แผ่แว่ให้เด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้จำลองก็หาคอนเทนต์ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่